โกลเด้นบอยเป็นศิลปะแบบพิมาย มันก็คือรูปเคารพหรือรูปเหมือนไม่มี กุพระโคนชัย หรือศรีจนาสะเนี่ย ก็จะไม่เกิดราชวงศ์มหิธรปุระ ถ้าไม่มีราชวงศ์มหิธรปุระก็จะไม่มีนครวัด หรือ บายนปราสาทบายนหรือไม่มีอรูปยสารให้เราเห็น
มีผลต่อประวัติศาสตร์ของสูงเนินหรือว่าของประเทศไทย บ้างไหมคะ
อ๋อไอ้ไอ้นั่นมันมีผลมากทีเดียว เพราะว่าแต่เดิมเนี่ย เราไม่เคย รับรู้เลยว่า เอ่อเมืองพิมายปราสาทพิมายเนี่ย มันมีรูปแบบเฉพาะของพระมหากษัตริย์ที่ปกครอง เราเรียกศิลปะพวกนั้นเป็นศิลปะแบบบาปวน หรือไม่ก็เรียกเป็นศิลปะนครวัด เราไม่เคยให้ความสำคัญกับราชวงศ์ ที่เป็นต้น ของ วัฒนธรรมของหรือวัฒนธรรมเขมร ที่ไปก่อสร้างสิ่งสำคัญระดับสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อย่างเช่นนครวัด หรือบายน นครวัดสร้างโดยพระเจ้าสุริยะวันที่สองซึ่งเป็นหลานแท้ๆเลยของต้นราชวงศ์ มหิธรปุระคือชัยวันที่หกหรือโกลเด้นบอย เพราะนักวิชาการถ้าจะกำหนดรูปโกลเด้นบอยเป็นศิลปะแบบบาปวน มันก็ได้ให้ความสำคัญ กับพื้นที่นี้เลย แต่ถ้าหากเข้าใจว่า โกลเด้นบอยเป็นศิลปะแบบพิมาย มันก็คือรูปเคารพหรือรูปเหมือน ของพระเจ้าชัยวันที่หก ต้นราชวงศ์สิ่งสำคัญต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนที่ราบสูงโคราช พวกเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ย เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพียงแต่ว่า เมื่อพูดถึงวัฒนธรรมเขมรก็คือวัฒนธรรมที่อยู่ทาง ใต้ แผ่อิทธิพลขึ้นมาให้กับราบสูงโคราช ถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราเข้าใจความหมาย ของวัฒนธรรมที่แท้จริงแล้วเนี่ยเราจะพบว่า ตั้งแต่ประติมากรรมสำริดกุพระประโคนชัย ซึ่งสันนิษฐานนักวิชาการสันนิษฐานว่าเป็นส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็น ของอาณาจักรศรีจนาศักดิ์ มันแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่พศหนึ่งพันสามร้อยเนี่ย พุทธศาสนามันเริ่มเกิดขึ้นบริเวณที่ราบสูงโคราชแล้วให้วัฒนธรรม ลงไปที่กัมพูชาในปัจจุบัน เห็นไหมวัฒนธรรมมันถ่ายเทตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย ก่อนที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเมืองพระนครในเขมรจะเกิดขึ้นซะอีก เราพบประติมากรรมสำริดอยู่ในกัมพูชาเนี่ย ไม่ถึงยี่สิบองค์ เป็นสิ่งสำคัญในพุทธศาสนาที่เราเห็นได้ชัด แต่ในขณะเดียวกันเราพบประติมากรรมสำริดกระจายทั่วทั้งสี่จินาศาสตร์ ทั้งบริเวณพนมรุ้งเนี่ย มากกว่าสามร้อยองค์ มันแสดงให้เห็นว่าความหนาแน่น ของหลักฐานโบราณคดีเนี่ย มันเห็นได้ชัดว่ามันเจริญอยู่บนแถบนี้มาก่อน แล้วถึงจะไปที่นู่น วัฒนธรรมเขมรเข้ามา โดยกลุ่มของชาวอินเดียซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามาจากไหนในจารึกเทวกะ ที่เกิดขึ้นครั้งแรกอยู่ที่วัดภูปราสาทวัดภูเนี่ย เขียนไว้เลยว่า พระมหากษัตริย์มาจากแดนไกล ไม่รู้ที่มาแต่นั่นคือรากเหง้าของพวกที่เรียกตัวเองว่าพวกเจนละหรือพวกเขมร เกิดขึ้นหลังจาก ศิลปะทวารวดีที่เกิดขึ้นเจริญแพร่หลายโดยพุทธศาสนาแล้ว พวกเจนละถึงไปตีเมืองต่างๆมีจารึกของพระเจ้าจิตรเสน เมื่อพศหนึ่งพันสาม หนึ่งพันสองร้อยกว่าคือร่วมสมัยกับพวกกลุ่ม เมืองโบราณทวารวดีของประเทศไทยนี่แหละ พอตีได้ วัฒนธรรมฮินดูถึงเข้ามา เด่นชัดขึ้นในพื้นที่ เขาสร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นปราสาทหินในขณะที่บ้านเรา ใช้พวกอิฐใช้อะไรเป็นสิ่งก่อสร้างตัวเจดีย์ตัวโบราณสถาน ว่าเราเลยไม่ให้ความสำคัญ กับสิ่งเหล่านี้เรากลับไปเชื่อทางโน้นว่าแผลคนขึ้นมา ยิ่งมาเจอโกลเด้นบอยมันยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่า ต้นราชวงศ์ที่มีจารึกอยู่ที่ บริเวณพนมรุ้งที่บอกว่า ต้นราชวงศ์คือของมหิทธปุระซึ่งไม่ได้เกี่ยวดอง กับฝ่ายของ กัมพูชาอยู่เลย อยู่ดีๆก็เกิดราชวงศ์นี้ขึ้นมาแล้วก็นับถือพุทธศาสนา คนที่สถาปนาขึ้นเป็น ปฐมกษัตริย์ก็คือ ชัยวรมันที่หกสร้างปราสาทหินพิมายถวายให้กับพระพุทธเจ้า เมื่อถวายให้กับพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนั่นแหละคือต้นกำเนิดว่าทำไม จากพิมายลงไปจนกระทั่งสิ้นสุด วัฒนธรรมของพวกเขมรเนี่ยถึงต้องนับถือพุทธหมด สุริยวรมันที่สององค์เดียว ที่สร้างปราสาทนครวัด ถวายให้กับพระนารายณ์ แต่ในขณะเดียวกันก่อนที่พระองค์จะสร้างปราสาทนครวัดเนี่ยยังสร้างปราสาทอีกหลังหนึ่ง คือปราสาทบึงเมเลียถวายให้กับแม่ บึงเมเลียเนี่ยขนาดของตัวปราสาทเท่ากับนครวัด เพียงแต่อยู่บนพื้นราบแบบพิมาย ถวายให้กับพระเจ้า พอสร้างให้แม่ กับถวายให้พระพุทธเจ้าพอสร้างให้ตัวเองโดนพราหมณ์เป่าหู ก็เลยถวายให้กับพระนารายณ์ หลังจากนั้นก็คือ มาถึงรัชกาลของเจเจต ซึ่งเป็นเหลนของเจ้าชัยวันที่หกเนี่ย ก็หันกลับมานับถือพุทธศาสนา ก็กลับมายังดินแดนที่พิมาย ถ้าเราเคยไปดูในปราสาทพิมายเราจะพบ ปางหลังหนึ่งคือปางพรหมทัต ภายในปางพรหมทัตนั่นน่ะ จะประดิษฐานรูปเคารพของพระเจ้าชัยวันที่เจ็ด หันหน้าไปยังปราสาทประธานพิมายแล้วก็นั่งประนมมือไหว้พระพุทธรูปของพิมายอยู่ตลอดเวลานั่นคือสิ่งที่เป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดให้เห็นว่าตัว วงเนี้ยมันสำคัญ กับ เท่ากับหลักฐานประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไปหมดเลย ความสำคัญมันอยู่บนพื้นที่ ที่ราบสูงโคราช มีการถามอีกไหมฮะ
ขออีกสักคำถาม
เชิญครับ
จะ เอ่อวันวันนี้เราพูดกันเรื่องศรีจนาสะเออจะอยากว่าอยากให้เด็กๆเราอยากให้ชาวบ้านผู้นำชุมชนเรารวมทั้งเจี๊ยบละ เราเป็นศรีจนาสะตรงไหนแล้วก็ สิ่งที่บอก อย่างสมมติพระพุทธรูปที่อาจารย์บอกอาจารย์พูดหลายครั้งว่าเป็นศิลปะศรีจนาสะ วิธี ศิลปะศรีจนาสะของเราต่างจากพระพุทธรูปพระนอนหรือพระอะไรยังไงเราเรามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่เป็นศรีจนาสะของเรายังไงบ้าง
เบื้องต้นคงจะต้องอธิบายเรื่องจารึกศรีจนาศาสตร์นั่นแหละ นะซึ่งก็ พูดซ้ำไปซ้ำมาว่า ความสำคัญของจารึกศรีจนาศาสตร์มันเห็นชัดแล้วว่า มัน เป็นวง ของกษัตริย์ที่สำคัญที่นับถือพุทธศาสนาเป็นหลัก เพราะจารึกทุกหลักที่อธิบาย ให้เราเห็นไม่ว่าจะเป็นบอยกาหรือต่างอื่นๆนี้ทุกครั้งที่พูดถึงกษัตริย์ทวารวดี ที่ศรีจนาศาสตร์ มักจะต่อท้ายด้วยการทำบุญถวายให้กับพระ ภิกษุ ใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ยาวไปเลยว่าการทำบุญนั้นมีอะไรบ้างที่ทำบุญถวายพระโคถวาย สารพัดสิ่งอย่าง จำนวนที่ถวายก็ ระบุไว้ชัด ค่าทาสก็ระบุไว้ชัด เพราะฉะนั้นความสำคัญ ของศรีจนาศาสตร์กับพุทธศาสนาเนี่ย มันมาคู่กันตลอด การพบประติมากรรมสำริด ที่สำคัญ ใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ย มันแสดงให้เห็นได้ชัดว่า สิ่งก่อสร้างก็ดีศิลปกรรมต่างๆก็ดี มันทำขึ้นเพื่อถวายให้กับทางพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน หลักฐานเหล่านี้เนี่ย มันเป็นความเชื่อ เมื่อครั้งที่กษัตริย์ในวงเขมร จะทำอะไรก็ได้พิธีกรรมที่ขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปเนี่ยอย่างเช่นจารึกสบาทเจอที่ปักธงชัยเนี่ย ในนั้นระบุชัดเลยว่า พระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองซึ่งเป็นลูกของสุริยวรมันที่หนึ่งที่สร้างปราสาทพระวิหารเนี่ย บอกไว้เลยว่าพระองค์สร้างพระพุทธรูปเก้าองค์ เพื่อทำพิธีขับไล่ไม่ให้ชวา มาโจมตีของมาโจมตีเขมร พระพุทธรูป มันถูกใช้ แม้กระทั่งพระมหากษัตริย์ที่นับถือฮินดูเป็นหลัก เพราะการเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาเนี่ยมันถึงคู่กัน โดยตลอด จารึกเหล่านี้มันสะท้อนกลับไปถึงประติมากรรมสำริด ที่เจออยู่ใน เขาไปบัตรสอง ซึ่งเหมือนกันกับที่เจออยู่ที่ พระนอน หรือที่เมืองเสมา เสียดายตรงที่ว่าเมืองเสมาของเราเนี่ย มันถูกทำลายโดยนักค้าโบราณวัตถุนี้มาก ครูเจี๊ยบไปสัมภาษณ์ พวกนักขุดเนาะ เห็นเลยว่า มากินนอนอยู่ในเมืองเสมาอยู่หลายเดือน เพื่อจะขุดเอาโบราณวัตถุเนี่ยออกไปขายโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ปล่อยให้ค้าขายกัน แบบ มันมันพูดได้ยากเรื่องนี้เพราะว่ากรมศิลปากรเองก็ถูกหลอกมาเยอะ ไปบัตรสอง ที่เจอประติมากรรมสำริดแบบเดียวกันกับ ที่เมืองเสมาซึ่งอาจารย์บูซีเย่เนี่ย สันนิษฐานว่ามันคือประติมากรรมส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีจนาศักดิ์ ประติมากรรมสำริดที่ไปบัตรสองเนี่ยมันเจอ อยู่ในนั้นน่ะเท่าที่ บันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของหม่อมเจ้าสุภัทรดิษฐ์กิจสกุลเนี่ย ถ้าอาจารย์ทรงเขียนไว้ในตัว บทความว่ามีอยู่สามร้อยองค์ ไอ้สามร้อยองค์นี่แหละที่พวกผมเอามาตั้งเป็นทีมสำนึกสามร้อยองค์เพื่อจะทวงคืนโบราณวัตถุให้กับประเทศไทยเนี่ย ทั้งหมดนี่เนี่ย มันเป็นแค่เรื่องเล่า ที่ได้ข้อมูลจากชาวบ้านส่วนหนึ่งเท่านั้นเองจริงๆแล้วพอเข้าไปสำรวจในพื้นที่เนี่ยมันมีมากกว่านั้น แล้วความสำคัญของประติมากรรมสำริดกลุ่มนี้มันดันมาสัมพันธ์กับเมืองเสมา คืออาณาจักรศรีจนาศาสตร์ที่มันเกิดขึ้น มันเป็นรูปแบบวัฒนธรรมแบบเดียวกัน เขมร ในช่วงนั้น ที่เริ่มตีอาณาจักรทวารวดี ทั้งหมดแล้วก็คงจะเก็บรวบรวม ประติมากรรมส่วนหนึ่ง เอาไปไว้รวมกัน มันการทำลาย หรือเอ่อ ถ้าจะให้ผมเดานะอาจจะพยายาม เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการ ปกครองรูปแบบของความเชื่อเพื่อที่จะให้ปกครองคนได้ง่ายขึ้นเนี่ย มัน อาจจะมีผลแบบนั้นที่ทำให้ความสำคัญของ พระพุทธรูปเนี่ยมันลดน้อยลงไปมากกว่าทาง ศาสนาฮินดูที่เข้ามาในในพื้นที่ เพราะฉะนั้นศรีจนาศาสตร์เนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งจารึกปอีกามันระบุชัดว่า มีการเข้ามาปกครอง หรือ เข้ามาในพื้นที่ ตรงวัฒนธรรมทวาแล้ว เมื่อวัฒนธรรมทวาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแล้ว ในความสำคัญของศรีนาศาสตร์ถึงเริ่มลดบทบาทลง ในช่วงนั้น นักวิชาการต่างประเทศอย่างเอมมาซีบังเกอร์ ได้ตีพิมพ์ผูกภาพคนใจกลุ่มนี้ ว่า มันเจอที่ชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเจอที่ประโคนชัยหรือที่ปราสาทไพปัตสอง หลังจากนั้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยมันได้ค้นพบประติมากรรมที่บ้านฝ้าย ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีเทคนิคเดียวกันกับ ของศรีจนาสะแล้วของบ้านตโนด นะ เมื่อเจอที่บ้านฝ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกรมศิลปากรก็ตีพิมพ์โดยนำตัวปลูกพระประโคนชัยทั้งหมดที่ปราสาทปราสาทสองเนี่ย เอามารวมกันไว้ ในเอกสารเล่มเดียวกัน นะแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวประติมากรรม กลุ่มศรีจนาสะกลุ่มนี้เกิดขึ้นด้วยส่วนหนึ่ง
ท่านเขาอธิบายบอกว่าระบบ ความแตกต่างระหว่างประติมากรรมศรีจนาศาสตร์กับปฏิ ช่างช่างสกุลศรีจนาศาสตร์กับช่างสกุลศรีเทพเนี่ยครับเราจะ บอกความ ศรีเทพก็มีช่างตระกูลช่าง
ศรีเทพกับศรีจนาสะ มันต่างกัน ตรงที่ ประติมากรรมสำริด ที่ทำขึ้นในจากศรีจนาสะเนี่ยมันไปแพร่หลายให้กับทาง วัฒนธรรมของกัมพูชา ที่อยู่ทางลุ่มน้ำทะเลสาบด้านล่าง ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็กระจายทั่วที่ราบสูงโคราช แล้วบางส่วนก็ไปโผล่ที่ศรีเทพ ศรีเทพเนี่ยพบประติมากรรมสำริดอยู่ประมาณไม่เกินสองสามชิ้น ซึ่งจำนวนน้อยมาก มันแสดงให้เห็นว่าหลักฐานของประติมากรรมที่ใช้สำริดเนี่ย มันถูกโยกจากศรีจนาสารเนี่ย ลงไปข้างล่างทางศรีเทพมากกว่า
เขาก็อ้างว่าเป็นช่างตระกูลศรีเทพ
อันนี้คำว่าช่างสกุลศรีเทพเนี่ย มันถูกเรียกที่ประติมากรรมหิน ไม่ว่าจะปรากฏบนพระสุริยเทพก็ดีหรือพระพุทธรูปก็ดีเนี่ย มันแสดงกายวิภาค ของประติมากรรมค่อนข้างชัด
หรือเป็นมัดอะไร
มีบ่ามีไหล่มีกล้ามเนื้อมีโครงกระดูก ข้างหลังเนี่ยก็สลักเหมือนคนจริง ถ้าอาจารย์ดูพระพุทธรูปในศิลปะทวารไม่ว่าจะเป็นภาคกลางก็ดี หรือที่เจอในภาคอีสานก็ดีเนี่ย จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย จะเป็นเรียบๆครับไม่ไม่มีลักษณะที่แสดงกล้ามเนื้อได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย สกุลช่าง ที่เขาเรียกว่าสกุลช่างสีเทพก็คือกลุ่มพระทวารวดี กลุ่มพระทวารวดีที่สร้างขึ้นในช่วง พุทธศตวรรษที่สิบสองถึงสิบสาม ร่วมกันกับเสมานิรชน เพียงแต่ว่าไอ้นั่นแสดงกล้ามเนื้อชัด มันจึงได้แยกแต่ที่จริงลักษณะกล้ามเนื้อที่ชัดเจนอย่างนี้เนี่ยมันไปปรากฏอยู่ที่เมืองรูปแบบสมัยทวารวดีเนี่ยอยู่ที่ เมืองอังกอร์บเลยที่อยู่ทางตอนใต้ของกัมพูชา ซึ่งตอนตอนนั้นเนี่ยพวกเกนละหรือพวกเขมรเนี่ยยังไม่ได้ตีเมืองทวารวดีรวมทั้งอังกอร์บเลยนี้ด้วย มันยังเป็นคง นับถือพุทธศาสนา อยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นความแตกต่างของศรีเทพ กับของศรีจนาสะมันจึงเห็นได้ชัดว่า ช่างที่พัฒนามาจากศรีเทพเนี่ย ตั้งแต่สุริยเทพแล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นพวกอินเดียหรือพวกพ่อค้าเข้ามาติดต่อค้าขายแต่ในวัฒนธรรมศรีจนาสะ ของทวารวดี ของเสมา สูงเนินเนี่ย มันพัฒนาต่อเนื่องจากวัฒนธรรมทวารวดีจากทางภาคกลางเป็นหลัก ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่สิ่งสำคัญที่สุดประติมากรรม ของพระพุทธรูปของศรีเทพในรุ่นหลังอีกระยะหนึ่ง จากที่มีกล้ามเนื้อขึ้นมา มาสร้าง แบบเดียวกันกับศรีจนาศักดิ์มีการเจาะคิ้ว ฝังอัญมณี มีการทำหนวด เจาะหนวดฝังอัญมณีเพราะฉะนั้นอิทธิพลในเรื่องของเทคนิค ที่ มีการเจาะรูปแบบแบบนี้เนี่ย มันได้ให้กับศรีเทพ มากกว่า เพราะฉะนั้นศรีเทพเนี่ย ไม่มีอิทธิพลอะไรเลยที่จะ ให้กับทาง ดินแดนแถบนี้แต่ในขณะเดียวกันรับวัฒนธรรมจากทางส่วนของศรีนาศาสตร์ลงไปใช้ รวมทั้งตัววัฒนธรรมเขมรซึ่งพัฒนาต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับ ศรีจนาศาสตร์ ส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือวัชระ ปานีทรงครุฑ อันนั้นก็คือตระกูลวัชรปานีก็คือตระกูลแห่งแสงสว่าง เป็นพวกตัวแทนของการเกิด เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความหมายหมดเลย เกิดแก่เจ็บตายลงอย่างนี้